นมาสโยนโมพุทธายะธนากาโมนเปตนังวาอาณชาลิติปจิทิลาภามหาลาภังภวันตุโมยัตโนยัตนังยัตตังยัตติปริวันตังเอวังหนติเงินทองไหลหลั่งมานะชาลิติรวยรวยเฮงเฮงเฮง เอาวางไม้ก่อนครับ วางไม้เลยครับ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ให้วางไม้ ไม้ปล่อยลงก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในองค์พญาเต่างอยนะครับทุกๆคณะสายบุญสายศรัทธา ที่เคลื่อนทัพบุญมายังลานบุญใหญ่ในงานบุญบูรณปฏิสังขรณ์รอบ10 ปีพญาเต่างอยนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกๆคณะสายบุญนะครับ
เมื่อเขา
ยืนตรงที่ต้นบุญเลยครับเปล่งวาจาต่อองค์ท่านเลยหลังจากที่ขอบารมีท่านเปิดโชคให้แล้วนะครับ
ไม่สะกน ผู้องค์ดังไหล บูชา พญา เต่างอยสร้างขึ้นวันเสาร์ที่5
ดอกไม้ธูปเทียนและแต่ศรัทธานะพี่น้องหยอดลงที่ตู้แล้วก็หยิบเอานะครับ เครื่องถวายนะน้ำแดงกับพึ่งก็ความสำเร็จของเรามาแล้วได้บุญมาแล้วได้โชคใหญ่จากองค์พญาเต่างอยนะครับมาห่อและเบอร์นะครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวลั่นคล้องด้วยนะครับพี่น้องที่เปิดประตูโชคแล้วนะครับลั่นคล้องสัก3 ครั้งนะโชคดีโชคดีและร่ำรวยนะครับ ถือว่าการบุญเราได้สำเร็จแล้วนะครับมาแล้วได้เกิดบุญกุศลณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับมาร่วมบุญใหญ่ในงานบูรณปฏิสังขรณ์พญาเต่างอยรอบ10 ปีนะครับ เดี๋ยวไปด้านท้ายเลยนะครับเราจะได้เข้าสู่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ
สกลหนองหานลมพระธาตุเชิงทุ่มพันปีผ่านพิพิธภัณฑ์หลว ผู้มันจากเมืองนั้นเป็นแก่นสาร
วันนี้เดินทางนะครับหลายคนหลายท่านเดินทางมาหลายร้อยกิโลนะกว่าจะฮอดจะถึงองค์พญาเต่างอยนะครับ หลังจากขอพรแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับสำหรับท่านที่อยากเปิดประตูโชคนะครับให้มาด้านนี้เด้อตรงที่ผมพูดนี่แหละนะครับมาฝากเป็นลูกเป็นหลานท่านนะ10 บาท 5 บาทก็ได้เอาบ้านเลขที่ท่านนะครับมาเปิดประตูโชคนะครับวันนี้ถือว่าทุกคนทุกท่านเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในองค์พญาเต่างอยแล้วนะครับ ผู้ใดจะเปิดประตูโชคนะครับ